ธนบุรีมีความสำคัญทั้งในฐานะที่เป็นย่านเมืองเก่าแก่ รวมทั้งเป็นเส้นทางการค้าและคมนาคม ตลาดพลู ถือเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงในด้านของกินที่อร่อยอร่อย มีวัดวาอาราม มีสถานีรถไฟสายสำคัญที่ใช้เดินทางผ่านมหาชัย แม่กลอง แล้วยังเป็นแหล่งรวมของอร่อยที่หลายๆคนรู้จักกันดี ที่ต้องมาสัมผัสความอร่อยกันสักครั้ง สวัสดีครับทุกท่านผมสนเดอะสตาร์ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ตลาดพลู ว้าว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  พาทุกท่านมาที่นี่ก็เพื่อแนะนำร้านอาหารธงฟ้าที่สุดแสนจะอร่อยครับ นั่นก็คือร้านข้าวแกงเฮียฮวดตลาดพลูนั่นเอง <laughs> เขาว่ากันว่าครับ ร้านนี้เป็นร้านที่คอยดูแลปากท้องของคนในย่านนี้มานานแสนนานแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมีน้องชายผมมาด้วย แล้วเรานัดเจอกันที่สถานีรถไฟตลาดพลู เดี๋ยวไปเจอกันแล้วก็ไปพิสูจน์ความอร่อยด้วยกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
แดนอยู่ไหนแล้ว
ครับ ผมอยู่สถานีรถไฟนะครับอยู่ไสนี่
อ๋อคอยก็อยู่สถานีรถไฟนี่แหละนะมันก็พูดโอ้พูดกลางสิแล้วอยู่ไหน
ผมอยู่ตรงชานชาลาเลยครับพี่
เนี่ยพี่ก็อยู่ชานชาลาเนี่ยไม่เห็นมี
ฮะ ชานชาลาไหนพี่ เนี่ยผมไม่เห็นใครเลยเนี่ย
มันก็มีอยู่ชานชาลาเดียวนี่นะ อะไรกันเนี่ย
อยู่ไหนกันแน่เนี่ยพี่
อยู่ไหนกันแน่เนี่ย เอ้า
เอ้า
โอ้ย
ไม่ไกลแค่นี้ก็โทร
เอาก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้นี่ ว่าแต่หิวยังอะ
หิวนะพี่นี่นัดผมมาวันนี้แสดงว่าต้องมีของดีๆอร่อยๆมาแนะนำผมใช่ไหม
โอ้โห ระดับพี่สนเรื่องของอร่อยมันไม่เคยพลาด รับรองนะถ้าได้ชิมแล้วเนี่ย แทนจะเข้าถึงคำว่า อร่อย
อ๋อ
คุณภาพดี สะอาด แล้วก็ประหยัด
โอเคเลยพี่
พูดแล้วหิวเลย ไปเลยไหม
ไปเลยครับ
ไปสิ
โอ้รออะไรนะ โอ้โหหอบอะไรมาบ้างเนี่ยพี่
เยอะแยะ
แล้วเดินไกลไหมครับ
ไม่ไกล4 วันถึง
งั้นผมไม่ไปแล้วนะ
<laughs> บ้าบอ นี่ไงมาเลยแทน ถึงแล้ว
ไหนพี่
นี่เลย
ข้าวราดแกง
ร้านข้าวแกงเฮียฮวด
20 บาทเลยพี่
ใช่เต็มที่เลยไม่อั้น
ผมสั่งเลยนะ
สั่งเลย
เอาแล้ว สั่งข้าวหน่อยครับ โหน่าอร่อยมากเลยครับ
โอ้
อร่อยแล้วพี่งั้นผมกินเลยนะครับ
เอาเลยลุยเลย เต็มที่เลย
สุดยอด
ที่แกงขี้เหล็กนะบ้านพี่นี่ ชอบมาก
ถูกแล้วยังอร่อยอยู่นะพี่
ได้ รู้ไหมว่าทำไมพี่พาแทนมาร้านนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับทำไมพี่
ก็เพราะร้านนี้เนี่ย เขาคือร้านอาหาร ธงฟ้า ที่เข้าร่วมโครงการกับกรมการค้าภายในเพราะฉะนั้นการันตีได้เลย ว่าอร่อย คุณภาพดี สะอาดสำคัญประหยัด
โอ้แบบนี้ชาวบ้านแล้วก็คนทำงานแถวนี้ก็จะได้มีทางเลือกในการรับประทานอาหารเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ประหยัดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ถ้าพี่ไม่พาผมมาวันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับพี่สุดยอดไปเลยครับ
นี่ไง ก็เพราะร้านอาหารเฮียฮวดตลาดพลูเนี่ย ทำให้เรารู้ว่า ความสุขของทุกคน มันเท่ากัน เพราะความสุขของลูกค้าทุกคนเนี่ย ก็คือความสุขของเจ้าของร้านเหมือนกัน
สุดยอดจริงๆครับพี่
อ้าวถ้างั้นเราก็รออะไรความสุขกับการกินก่อน
ลุยเลยครับ
โอ้
ถ้ามีผ่านมาตลาดพลูเชิญแวะมาทานอาหารที่นี่ได้นะฮะที่นี่ผมได้เข้าโครงการธงฟ้านะฮะของกรมการค้าภายใน อาหารของเราอร่อยคุณภาพดีสะอาดประหยัดที่ร้านข้าวแกงเฮียฮวดนะครับ
เป็นไงอิ่มไหม
อิ่มมากเลยครับพี่
โอ้พี่นี่ถึงขั้นจุกเลย <laughs> เจอของอร่อยราคาถูกเข้าไป
ใช่ครับ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมมาตลาดพลูนะครับ ไม่แวะไม่ได้ครับร้านข้าวแกงเฮียฮวดตลาดพลู อร่อยมากราคาถูกด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามกิจกรรมดีๆได้ทางเพจกรมการค้าภายใน DIT ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขออนุญาตไปไลฟ์สดหาที่ท่องเที่ยวสวยๆของหวานของกินที่อร่อยๆฝากแฟนคลับกันก่อนนะครับสวัสดีครับ